ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้การ์ตูนจะมากินข้าวนะ กินข้าวนะ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวเย็นนะทุกคน เพิ่งตื่นนะคะ ไม่ใช่เพิ่งตื่นหรอกก็ทำงานนะคะ ทำงานเสร็จ ทำงาน ทำความสะอาดเสร็จแล้วการ์ตูนก็ได้มีเวลาทำ วันนี้เมนูของเราคือ กุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งลายเสือ แล้วก็ปูนะคะ ปูสองตัว 2 ตัวโลนะ 2 ตัวโล ตัวใหญ่มากการ์ตูนจะมากินเมี่ยงค่ะ นี่น้ำจิ้ม เห็นไหม นี่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มถั่วตำทำเองนะคะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีน นี่ก็ผักเราค่ะ โอเค มากินเลยนะทุกคน หิวมากนะคะ ตอนนี้หิวมาก หิวมาก ขนมจีนค่ะ กุ้งยังไม่ผ่าเลย นี่ดองชีค่ะทุกคน เบบี้ขยับมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดองชีนะคะ ดองชีก็
สวัสดีครับ
นางกินอะไร
กินไก่ทอด
ดองชีกินไก่ทอดนะคะทุกคน การ์ตูนก็จะกินของการ์ตูนนะ โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ คือ กินคนละอย่างนะคะ แต่ว่ากินด้วยกัน กินพร้อมกัน นี่นะคะ แกะเลย น้องชีไม่ชอบกินอาหารทะเลนะทุกคน อร่อยมาก ทุกคนเนื้อมัน ตัดเอานะคะทุกคน คือมันใหญ่มาก โอ้ไข่มัน ชิ้นใหญ่ๆเลย น้ำจิ้มราดทีนี้ โอ้ กินไหม น่ากินไหม นี่ค่ะ คำแรก อุ้ย คำใหญ่มากทุกคน อร่อยไหม ลุงชีชอบกินไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดเกาหลี เกาหลีชอบกิน เกาหลีชอบกินไก่ทอด ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็อร่อยของเขาอะค่ะ เราก็อร่อยของเรา ต่อเลยค่ะ อุ้ยอร่อยมากเลย ไม่ได้กินนานแล้วไง เมื่อกี้กินแต่ปูปูปูนะคะทุกคน ไม่ได้กินอันนี้กุ้งอันนี้นาน น้ำจิ้มราดลงไป น้ำจิ้มถั่วนะคะ เผ็ดพอดีนะคะ ไม่เผ็ดมาก ถ้าเผ็ดมากมันจะกินได้ไม่เยอะ
อืม
อืม อืม
อืม
อร่อยไหม กุ้งอร่อยมาก
อืม
มีข้างล่างผัก อยู่ โอ้ใส่ผักชีด้วย กินแบบไทยแลนด์เลยเหรอ โอ้ มีความเย็นแบบว่า เอาตรงนี้ใส่นะ ตรงนี้มันอร่อยมาก เดี๋ยวใส่ นี่ ใส่น้ำจิ้มค่ะ อยากลอง <laughs> นางก็ชอบ นางก็เคยกินนะคะ การ์ตูนก็ทำบ่อย นางเคยกินด้วยแล้ว นางชอบน้ำจิ้มถั่ว แซ่บบอ
ครับ
แซ่บ ลองว่าบ่แซ่บเบิ่งติ แปลว่าไม่แซ่บล่ะ ไหว <laughs> เมียทำอะไรก็ต้องอร่อยนะ <laughs> ถ้าบอกว่าไม่อร่อยไม่ได้กินอีก นาดงจิกไม่ชอบกินซีฟู้ดนางยังกินเลย กินมีกินไปแล้ว
อืม
สไปซี่ให้มันใช่ ดูหางมัน ขนาดหางมันทุกคน ขนมจีนลงไป ลงไป โอ้ว้าว อันนี้ก็อร่อยเลย
อืม อร่อยมาก
เอาก็นี่ใส่นี่เหรอ
อืม
ไม่ใช่กระดูก ที่อีติ้งเคย
อ๋อ อืม
มันจะแคนจริง ไข่
เบบี้ปูอร่อยไหม
ปูยังไม่ชิมอ่ะ
อืม
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวลองแกะ อันนี้ปูสดๆเลยนะทุกคน ไม่มีไข่เลย ตัวผู้ แมน แกะลำบากนิดนึง โอ้ เนื้อแน่นค่ะ กินไหม
อืมโอเค
ไม่กินเดี๋ยวมีกินเอง เนื้อแน่นมากทุกคน
อร่อยไหม
เนื้อหวานมากเลย
อืม
เนื้อโอเคเลย เนื้อเยอะ ถูกไหม อร่อยค่ะทุกคน ขนาดขามันเนื้อมันยังเยอะเลย
อืม
มันตัวใหญ่ไง
อืม
ขามันยังเนื้อเยอะเลย สองตัวเท่าไหร่นะเบบี
ปู สองตัว1 กิโล 200
ทำไมเนี่ย สองตัว เป็นเงินเท่าไหร่
40,000
สองตัว40,000ทุกคน
อืม
40,000วอน เงินไทยพัน พันพันพันเอ็ด ผัวก็แฮนไก่นะ ผัวก็แฮนไก่ซบๆนะ นางไม่ค่อยชอบกินอาหารทะเลทุกคน การ์ตูนเนี่ยชอบกินอาหารทะเล ตรงชิคไม่ค่อยชอบเนาะ
ไม่
ทำไม โอ้ ตรงชิคไม่ชอบกินอาหารทะเล ชอบไหม
ชอบ
อ๋อทำไมไม่กินอ่ะ
แต่ชิคเก้น
แต่ชอบชิคเก้นมากกว่า
อืม
ชอบกินอาหารทะเลค่ะแต่ว่า ชอบกินไก่มากกว่า
ชิคเก้นนัมเบอร์
ชิคเก้นกินตอนไหนก็ได้ ขอเล็มหัวมันก่อนค่ะ หัวมันก็มีเนื้อ ไปตัวต่อไป โว้ แกะค่ะ
ใหญ่มาก
ว้าว ไข่มัน
อืม
โอ้ เนื้อมันแน่นมากว่ะ อันนี้คือนึ่งนานไปหรือเปล่า ดูข้างหลังมันนี่ไข่มันนะคะเหลืองๆ
เนื้อ
เดือ คือนึ่งนานไปค่ะมันเลยติด นี่ ว้าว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  ดูไข่มันดิ เต็มท้องเลยนะเธอ เต็มหลังเลยนะคะ ชอบที่สุดเลยค่ะ ชอบกับผัว ผัวยังไม่ชอบเท่าเลย เนาะ ชัวร์ต่อไปค่ะ อิ่มแล้วเหรอ ไม่อิ่มลองชิกกินทีละ สองถาดใหญ่ๆ สองถาดใหญ่ๆแต่ว่า นางชอบกินไก่จริงๆอะทุกคน แต่การ์ตูนไม่ชอบ โอ้ยขอกินตรงนี้มัน โอ้ดูดิตัดออกเนื้อมันเพะออกอะ โอ้
อืม
อร่อยมาก อร่อยที่สุด อร่อยที่สุดเลย นี่ค่ะทุกคนคำใหญ่ๆไปเลยจ้าคำตาสวดตาสวดไปเลยจ้า มา ไข่นะคะเนี่ยมีแต่ไข่นะข้างใน หัวกับหัวขวนว่าเมียหมัก ทำไมหัวเราะหัวเราะทำไม
น่ารัก
อะไรนะ
น่ารัก
กินกันน่ารักเมียกินกันน่ารัก โคตรคนมันรักกันเนาะทำยังไงมันก็ น่ารัก ใช่ไหม โหเหมือนเก็บซัมเก็บซาเลย ซัมเก็บซา big size นะจ๊ะ ชน อยากกินเป๊ปซี่
เป๊ปซี่มีไหม
อืม
นะ
อยากกินอะ
ตู้เย็นมีไหม
เนี่ยอยากกินอันนี้
ตู้เย็นมี
อืม
open
อืม
นี่
ทำไมอ่ะ
เสียดาย
แต่ยายก็ไม่มีใครกินเหมือนเดิม เดี๋ยวเอาทิ้งไว้ในตู้เย็นก็ไม่มีใครกิน ลองทำก็ต้องกิน อร่อยมากทุกคน อร่อยแล้วก็อิ่ม อิ่มมาก ไม่อิ่มแล้ว อิ่มแล้วทุกคน หมดไปตัวครึ่ง เดี๋ยวก็กินอีกเล่นหน่อยนะคะทุกคน อิ่มแล้ว เพราะว่าวิดีโอมันจะนานเกินไปนะ เดี๋ยวทุกคนขี้เกียจดู ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูเราสองคนนะ เดี๋ยวการ์ตูนขอกินอีกต่ออีกนิดนึง แล้วก็ให้ดองจิกก็กินของนางไปนะคะ นางจะได้เล่นเกมด้วยกินไปด้วย รีแลกซ์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ